ล็กกระทัดรัดทำเลดีเวอร์โฉนดครุฑแดงติดถนนสุพรรณิการรีบๆมาดูกัน เนื้อที่แค่ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ตารางวา ติดถนนยาว สี่สิบ กว่าเมตร ทุกคนว้าวมากๆเลย พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องของเรานะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะทุกคนค่ะวันนี้โอจะพามาชมที่ดินแปลงที่ติดถนนนี่เลยค่ะ สุพรรณิการนะคะ ติดถนนยาวๆเลยแปลงเล็กๆกระทัดรัดนะคะ ราคาก็ถือว่าดีมากๆเลย เจ้าของอยู่ต่างประเทศไม่มีเวลาเข้ามาดูแล แล้วก็ไม่มีคนดูแลด้วยก็เลยตัดสินใจขายนะคะ ติดถนนตรงเนี้ยลาดยางถนนหลวงความยาวนะคะ ประมาณ สี่สิบสาม เมตร ส่วนความลึกเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เมตร รวมแล้วจะได้เนื้อที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ตารางวา เจ้าของขายเหมายกแปลงเลยนะคะ ที่ดินของเราอยู่หน้า ร้านอาหารครัวในช่างเห็นไหมแต่ว่าตอนนี้ร้านอาหารไม่ได้เปิดนะทุกคน ตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนน้ำไฟพร้อมเดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะคะ ใครที่จะมาจากแยกช้างนะคะ มุ่งหน้าเข้าจังหวัดนครนายกก็จะห่างกันประมาณ สามจุดแปด กิโลเมตร ก็จะเห็นร้านอาหารครัวในช่าง ก็ที่ดินของเราอยู่ด้านหน้าเลยคือเหมือนเป็นสามเหลี่ยมปิดเลยนะคะ ลักษณะรูปแปลงก็คือเป็นเหมือนสามเหลี่ยม แต่ว่าสามารถค้าขายได้อยู่อาศัยได้ หรือว่าจะทำการค้าซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรได้หมดเลย ในราคาเหมายกแปลงคือ สี่แสน บาทค่าโอนภาษีคนละครึ่งนะคะ ตรงนี้ถ้าเราหารเฉลี่ยออกมาตกตารางวาละ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหก บาท เท่านั้นเองใครสนใจก็รีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะ แปลงไม่ใหญ่แปลงเล็กๆแต่เป็นโฉนดคุดแดง เอาอย่างนี้เดี๋ยวพาชมลักษณะโดยรวมของพื้นที่ตรงนี้ก่อนว่าเป็นยังไงไปชมกันค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้โอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงเล็กกระทัดรัดติดถนน สุพรรณิกานะคะ จริงๆแล้วที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่เนื้อที่แค่ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ตารางวาเองนะคะ มองเห็นวิวเขามีเพื่อนบ้านเดินทางเข้าออกสะดวกสบาย แปลงเล็กขนาดนี้ทำอะไรได้บ้างก็ทำที่ค้าขายบ้านพักได้นะคะ เป็นที่ดินลักษณะคือจะเป็นแหลมๆติดถนนยาวๆตรงนี้เลยนะคะ จากเสาไฟฟ้านี้โดยประมาณนะ แล้วก็ยาวไปฝั่งนู้นเลยนะคะ ข้ามถนนไปอีกนะ ถือว่าเป็นที่ดินที่ทำเลดีนะ ถ้าเราจะคำนวณออกมาตกตารางวาละเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหก บาทเองนะคะ หน้ากว้างติดถนนทั้งหมดตรงนี้ประมาณ สี่สิบ สี่สิบสาม เมตรโดยประมาณนะ วัดตามโฉนดนะคะทุกคน แต่ว่าความลึกเนี่ยลึกอยู่ประมาณแค่ สามถึงสี่ เมตร ลึกแบบเยอะสุดนะคะ ติดกับร้านนะคะ ครัวในช่างอยู่ตรงนี้ แต่ว่าร้านอาหารตอนนี้ไม่ได้เปิดเนาะ เราก็เลยพาชมเป็น อ่า พื้นที่เต็มประมาณนี้ก่อนนะคะ ซื้อไว้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็ เอาไว้นะคะ ค้าขายได้นะคะ ริมถนนตรงนี้นี่เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ มองเห็นวิวเขา มองเห็นเพื่อนบ้าน ตรงนี้เป็นทางที่เราต้องสัญจรไปมาเข้าเมืองอยู่แล้วนะคะ จากตรงนี้เราจะไปแยกบุ่งกระเบาห่างกันประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร หรือว่าเราจะมาจากแยกช้างนะคะ จะห่างกันอยู่ประมาณ สามจุดแปด กม.เท่านั้นเอง เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมหลักเขตหลักหมุดคร่าวๆเนาะนี่ ร้านอาหารก็จะสร้างนะคะอยู่ตรงนี้ นี่เลยค่ะ ทุกคนเห็นไหม นี่ค่ะ เสาเขตโดยประมาณนะคะ โดยประมาณ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดมีการซื้อขายจริงๆนะคะ เราก็ อาจจะให้ทางเจ้าของรังวัดอีกรอบหนึ่งนะคะ ร้านอาหารเขาก็จะสร้างเพื่อให้ได้เต็มเนื้อที่หน้าถนนก่อน แต่ว่าเจ้าของไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ถ้าเรามีการซื้อขายก็พร้อมที่จะขยับขยายให้อยู่ในขอบเขตของเรากันเนาะนี้เลยค่ะ แต่ว่าได้ข่าวนะคะว่าแปลงนี้ก็จะขายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งนู้นนะคะ รอให้เจ้าของ confirm ก่อนเนาะสนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะทุกคนที่ดินแปลงนี้ในราคาที่เจ้าของต้องการขายคือเหมายกแปลง สี่แสน บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้แล้วนะคะ ใครจะมาดูก็ดูจากตรงนี้ได้จะมีป้ายนะคะ ครัวในช่างมีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลัง มีน้ำมีไฟทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ ติดถนนสุพรรณิกาแบบนี้เลยนะคะ เข้าเมืองก็ง่ายมาจากกรุงเทพก็ใกล้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ